การที่เรามีเว็บไซต์แล้ว แต่ไม่มีคนเข้าเว็บไซต์หลายๆแบรนด์ตกม้าตายตรงนี้นะครับการที่เรามีเว็บไซต์ดีๆแล้ว ก็คือเหมือนการที่เรามีหน้าร้านทำร้านอาหารใหญ่ๆ สวยๆนะครับแต่ว่าร้านอาหารเราอยู่หลังซอย แล้วก็ไม่มีโฆษณาไม่มีอะไรเลย ก็ไม่มีใครเดินไปหลังซอย การทำเว็บไซต์แล้วแต่เราตั้งไว้เฉยไม่ทำการตลาด ไม่หา traffic ไม่หาคนเข้า มันก็จะไม่เกิดประโยชน์ การที่จะหา traffic ในการเข้าเว็บไซต์มันมี สอง แบบแบบแรกเลยก็คือการซื้อ ad นะอันนั้นเราสามารถขึ้นมาอยู่อันดับ หนึ่ง อันดับ สอง อันดับ สาม เลยนะมันจะมีเขียนคำว่า ad sponsor อย่างที่ สอง การทำ เอส อี โอ เอส อี โอ ก็คือการทำให้เว็บไซต์เราอะครับไต่อันดับขึ้นมาอยู่ในหน้า Google หน้าแรกให้ได้เวลาจะซื้อของจะซื้อนู่นซื้อนี่ทุกคนก็จะมาถาม Google หมดเลย เว็บที่อยู่อันดับ หนึ่ง ก็จะได้ traffic ไปเลยฟรีๆ หมายถึงการทำ ranking โดยที่เราไม่ต้องเสียค่าโฆษณานะครับอันดับ สี่ อันดับห้าเนี่ยครับก็จะคือเป็น ranking ที่ Google ดึงขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องเสียเงิน การทำ เอส อี โอ เป็นอีกศาสตร์หนึ่งเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันใน อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับ แค่อยากให้รู้ว่าโอเค เรามีคอนเทนต์ที่ดีแล้ว คือเราต้องหา traffic